โอ้ my god โอ้โห อย่างเฟี้ยวอ่ะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Fortnite นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับอย่างที่เห็นไปใน trailer นะครับ รถอัปเดตเข้ามาแล้วเย็ดโด โอ้โหซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตามหารถกันนะครับทุกคนบอกเลยว่าน่าจะมันอยู่ใช้ได้นะครับโอเคก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์และกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องของผมด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นในโหมดดูโอนะครับซึ่ง teammate ยังไม่มานะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยก็แล้วกัน มาแล้ว
ไป mark ผมไป mark ผม
ได้เลยน้อง
เรามาลองขับรถในเกมนี้กันนะ ไอ้ยตรงนี้มันไม่ใช่ปั๊มเนี่ย
มันเป็นบ้าน
เพิ่งมีคนลงด้วย
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิ บอกเลยถ้าพี่ โหลดเสร็จก่อนน่ะมันตายแน่นอน
สองคน
เออน้อง รีบไปเก็บปืนให้พี่ด้วยละกันพี่ลงข้างนอก โอ้ my god ทุกอย่างกำลังจะมา
มี เสียงตีนเต็มเลย
สองตัวแค่สองตัว สวยเอาให้หมดเอาให้หมด เออนั่นแหละ แม่ไปไม่ได้เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ถังน้ำมัน ราดด้วยด้วย เฮ้ยสกินยังไม่โหลดเลย บอกเลย ไงพี่ปรับเป็นหกสิบ เอฟ พี เอส แค่นี้ก็จบ
ผมไปหกสิบเอฟเหมือนกันพี่
ตอนแรกพี่กดมา ร้อยยี่สิบ แต่แม่งโหลดโคตรช้า เคลียร์เลยใช่ไหม
เคลียร์ละเคลียร์ละเคลียร์ละ
เดี๋ยวดิ โหดเกินว่ะ โอ้ยถังน้ำมันเต็มเลยพี่เก็บไว้ก็แล้วกัน
มันไว้ใส่รถเหรอ
ใช่เนาะ ปาทิ้งก็ได้ เอ้ยลาดได้ด้วย
คือรถมันจะไม่มีน้ำมันใช่ไหม
ไม่ตอนแรกมันน่าจะมีอยู่แล้วเอาไว้ใส่ตอนน้ำมันหมด เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆของพี่โอ้โหฮันติ้งเอามาทำไม
ไอ้พี่รถบรรทุกวะน่ะรถบรรทุกวะน่ะ ไอ้รถบรรทุกสองคันเลยพี่
แป๊บนึงไอ้น้องพี่กำลังไป
นี่ไง น้ำมันมีอยู่แล้ว
สวย เดี๋ยวพี่จริง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
โอ้ เงี้ยเงี้ย
เย็ดเค
มารับแมว
เอ้ยพี่อยากขับไปน้องลงหน่อย
เดี๋ยวพาไปเอาอีกคันนึงพี่
เอ้ยน้องน้องเดี๋ยวพี่เติมน้ำมันให้เต็มก่อนเอ้ยแต่มันโดนยิงง่ายไหมอยู่บนรถอะ
ใช่ เราต้องเอาคันอื่นมีคันนี้โคตร
เติม เติมไงวะ
อันนี้เลย
เติม มันเติมยังไงอะ
น้ำมันหมดไวนะพี่นะ
ลาดใส่เหรอ
ไปเที่ยวมามา
เฮ้ยเอ้ยเอาน้ำมันราดใส่
เฮ้ยโคตรสมจริงเลย
เฮ้ยราดใส่ล้อแล้วใส่ล้อ โอ้แป๊บเดียวก็เต็มแล้วไปไปไป
เดี๋ยวเราไปหารถคันอื่นดีกว่าไปพี่โตเกียวดิฟโตเกียวดิฟไปเงี้ย
ไอ้คันนั้นขับได้ไหม ได้
ได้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 
โอเค ไปคนละคันเลย
เราต้องเปลี่ยนเป็นรถเก๋งไงพี่รถคันนี้มันไม่ค่อยเร็ว
ใช่ บูทได้ไหมเนี่ย
ไปด้านพี่ด้านหน้าด้านหน้า
อืม บีบแต่บูทไม่ได้
ของฟรีของฟรีของฟรี
อะไรอ่ะ อ๋อ คน ชนไม่ได้เลยเลย
รถคันนี้มันไม่ค่อยเร็ว
โอ้ยรถมันระเบิดได้ไหมเนี่ย
ได้ดิพี่
อ๋ออันนี้มันรถมันขึ้นไม่ได้
มันจะมีรถบางคันที่ขึ้นไม่ได้มั้ง เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวดอ โอ้โหเสียง เสียงมาแต่ไกล
ไอ้เหี้ย แล้วรถมันจะพังอ่ะ รถมันจะพังอ่ะพี่
โอ้สภาพ
ดูควันดำ
เอ้ยอีกยิงอีกไม่กี่นัดก็พังแล้ว บูทได้ป่าวะบูทไม่ได้แต่มันแรง
แรงมาก
โอ้โห
โคตรแรงเลย
ไปไหนกันดี วันนึงวันนึงขุดไม้แบบ ไม้ยังน้อยอยู่เลย
พี่อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวรถพังน่ะ
เอ้ยหากันใหม่ได้
เดี๋ยวผมไปหาคันใหม่ก่อน
โอเคเนาะ
ก็เร็วใช้ได้นะเร็วกว่าเดินอ่ะ เฮ้ย
อะไร
เป็นรถสปอร์ตเฮ้ย
มันมีกี่ชนิดวะเนี่ย มันมันมีแค่
นี่
รถถังกับรถเก๋งแลมโบ
แลมโบพี่แลมโบแลมโบ
เดี๋ยวกี้มาอย่างไว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอขับหน่อย เย็ดเก้โอ้โหแรงชิบหาย บูทได้ด้วย
พี่ต้องหันพี่ต้องหันพี่ต้องหัน
ไปเติมน้ำมันกันดีกว่า เย็ดดิฟดิฟดิฟ มันเก็บน้ำมันไงวะ ตรงนี้ อ๋อใช้อยู่เหรอ เออมันน่า
อ้าวใครเกิด
มันน่าจะซ่อมรถได้นะ เฮ้ยไม่ถึง
เปลี่ยนคันแป๊บ
เอาทำไมมัน เอ้า แป๊บเดียวมันมันแบบมันเด้งหลุดอะงง
อะไรอ่ะ
อ๋อมันไกลเกินนะ เอ้ยเต็มร้อย ไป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 เฮ้ยพี่จะออกไม่ได้ อุ้ย ไป
แหละ
เอ้ย เอ้ยแต่เลือดรถมันค่อนข้างถึกนะฮะ เฮ้ยทำไมรถมันดูช้าๆวะ ไปไหนดี ขับขับไป
จะโดนพื้นแบบ
ทางนี้ทางนี้
ต้องโดน ต้องถนนเท่านั้นพี่ต้องถนนเท่านั้น
อ๋อ เสียงโคตรดัง
เสียงโคตร
เสียงแบบกบทุกอย่างอ่ะ เฮ้ยข้างหน้าคนข้างหน้าคน
คนพี่คนคน
คนชนชนชน คน ตาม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 
พี่ต้องตามพี่ต้องตาม
ได้อยู่แล้วไอ้น้องพี่พร้อมเสมอ ลงจากรถมันเสียเลือดป่าวะ
เฮ้ยด้านหน้ามีคนอีก
เฮ้ยชนชนชนเฮ้ยมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน ลงชนชนฮู้ฮู้อ้าวมันบิ้วกันอ่ะชนไม่ได้อ่ะ
สองได้ชนมันชนมันชนมัน
เฮ้ยสวย เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยน้อง
น็อกน็อกน็อก
สวย อะไรอ่ะง่ายจังอ่ะ แล้วพี่เป็นไรยิงไม่โดนอ่ะสวยสวย <laughs> เอ๊ะเหลือของไว้มั่ง พี่จะไปเก็บ เฮ้ยรถบัสไม่ใช่รถบัสดิรถ รถอะไรวะอันเนี้ย รถ
รถบรรทุกรถบรรทุก
เออใช่ใช่โอ้โหพี่นึกชื่อไม่ออก อะไรอะรวยเลยอะ
ที่ผมเอารถชนมันอ่ะขอเออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
หายหมดเลย
ชนแรงจริง
เฮ้ยพี่มีคนมา
มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ พี่รู้วิธีกันเว้ย
คือเสียงมันแบบเสียงแบบแป๊บเดียวได้ยินเลยอ่ะใกล้ๆอ่ะได้ยินเลย
เฮ้ยบั๊กมันหายแล้วนี่หว่า
สองคนสองคนพี่สองคน
โอเค โอ้โห reload กระสุนเร็วไม่ได้เลยเดี๋ยว ทิ้งปืนมันไม่ reload แล้ว ชนเละ ก็แตกก็แตก ต้องชาร์จป่ะ ก็โอ้โหห้าห้าโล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  หมด เฮ้ยเครื่องเครื่องบินมาโอ้ใครมันยังขับฮออยู่วะเดี๋ยวนี้เขาขับรถกันหมดแล้ว โอ้มีชักจักด้วย ที่ขอกินแป๊บโห ดีไม่เสร็จ เอาเครื่องบินฮออยู่ไหนอะ โอ้โหบอทว่ะ
เอารถสีส้มพี่ไหม เอารถสีส้มพี่ไปไหม
ไหนอะได้ได้ได้
เดี๋ยวมันก็จะพังเหมือนกันนะ
งั้นเราก็เดินแล้วแล้ว
งั้นเอารถผมไปแล้วกัน
นั่นบอทนั่นบอท น้องขับชนบอทดิ แน่ชุดเดียวหายหมดกองอะ ชน ตูม เย็ดเข้ มันต้องแบบบูทมาไกลๆอ่ะถึงจะมี damage เอ้ยเอา อาร์ พี จี ผมพี่แหลก ยังแหลกเลย
ผมมันไม่นิ่งอ่ะไปเอารถไปชนมันดีกว่า
อืมใช่แล้วน้อง ตรงนี้โอ้โหสองตัว โดน
มีรถเราต้องใช้
พื้น
รถมันล็อกอ่ะ
ล็อกอะไรอ่ะ
ล้อมันในนั้นอ่ะ เหมือนมันมีคนมากั้นไว้อยู่อ่ะ ล้อมัน
เอา
เคยเคยเคยพี่เห็นที่ล็อกล้อที่ตำรวจเขาใช้ไหม
<laughs> อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
นั่นเลย
โอ้กระสุนเฉียว กระสุนเฉียวจอกจีน ไหนวะ โอ้ยพวกพวกดำน้ำดูปะการังยี่สิบสี่ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ห้าวจังอ่ะ ห้าวจังอะเรา อุ้ยเหลือตัวบนเหลือตัวบน ยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ย ลงมา ลงมา ซ้ำเพื่อนมันได้ไหมเอาของมาก่อน
ต้นมันตาลไปแล้วไหมอ่ะ
ยังไม่ตานอยู่ข้างล่าง เอาตัวนั้นเลยก็ได้ เอ้ยสวย เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงเรือ โอ้แหลกแหลก เอาแล้ววงบีบแล้ว
วงอยู่ที่ผม
สามห้า โดนทีละนิดนึง
ก็แตกก็แตกก็แตกอ้าวว้าวว้าวว้าว
ระวัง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  โอ้ไม่นะ
โอ้ ไปก่อน
โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นนี่ อ่าเก็บไว้ เผื่อได้ชุบ เนี่ย
ตัวอะไร
มันได้ชุบ ไม่รู้ว่ะ เอ้ยของครบแล้ว เนี่ยถ้ามีทักม่วงอีกอย่างนะ ครบจริง
ตรงศพเมื่อกี้มันมีแท็กทองพี่ไม่หยิบมา
ศพไหนอะพี่ไม่รู้อะ
เข้าข้างที่ผมใช้ อาร์ พี จี ยัดมันอะ
พี่ไม่เห็น เฮ้ยร้อย เฮ้ยเจ้าพี่ ก็มาดิครับ เฮ้ยล่างก็มีว่ะ ยิงกันไปยิงกันไป ออกไปไม่ได้นะ
ตอนนี้พี่กำลังโดนลุมอยู่พี่
โอ้ โอ้โห เอา นี่ไง พี่ตีเลยเนาะ
โดนแอมโดนแอม
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย